งามเนี่ยว่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน เริ่มทำห้องนอนแล้ว นี่นะคะ เรามัวไปนอนเฝ้าออฟฟิศนู่นกัน
อืม พัดลมอยู่นี่สองตัวนี่
เออ เป็นสีขาวจั๊วะ
แต่ว่าใส่ใส่ขามตรงขามคู่
ขางขางอยู่ล่างคืออยู่บน
แม่คืออยู่บนขางอยู่ล่าง
เอาไปแม่ตัวเราเขาว่าอยู่บน
แม่แม่ขาง
ขางอยู่ล่างคืออยู่บน
ขางล่างขางบน
อ้าวมันก็ปิด อาจจะต้องใส่กันไว้เลยลุงเลย
ย้ายลงเลย
พอดีเลย
ย่างมากกับบ่ถือน้ำมาให้ลูกให้เต้ากินเนาะแม่เนาะ
ไหนลูก
นั่นน่ะน้ำ
คือนอนคุลุคุโล
เอออีพอแล้วเพิ่นโยนคือคือไปนะ เอออีพอฟื้นนี่ล่ะโยน บ้านตายแล้วบ่จะบ่ไปเบิ่งมันแน่
มันหันใจอยู่บ่
มันหันใจอยู่บ่
ลุกสี่เทื่อ
นี่นะคะลุงช่างก็ ฮะ ฮะลุงช่างก็ได้อ่ามาทำชั้นล่างนะคะให้กับห้องนอนน้องโอมต่อนะคะซี ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ข้างในนะมีแต่เชื่อม เหล็ก ทำเหล็กอยู่ข้างในนะคะเราก็ไม่อ่า อาจจะรู้ได้ว่าลุงช่าง จะทำ จุกุข้างในหรือจะ ทำข้างในยังไงนะแต่รู้ว่าตอนนี้เห็นลุงช่าง เข้าไปเชื่อมอยู่ด้านในนะคะซีเนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าห้อง น้องโอมจะสวยขนาดไหนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ก็เป็นภาพด้าน ด้านหลังด้านหลังด้านหน้านะคะ
คนชื่อแล้วไม่เท่า
ไม่คุยไปคุยมาจนเขาหนีป้า
อะไรสวกันนี้ป้าจากมั่นแล้ว
เออไปอะ
ไม่น่าเชื่อนะเมื่อคืนว่าลุกเป็นคนทีหลังอะ ที่ที่ครัว
ดีแล้วเขาถึงได้ไป
<laughs> บอกก็ถ้า
เอาว่าถึงแม่ตัวกันโอ้ยว่าถึงชีวิตตัวกันมาอยู่จังซี่เป็นจังได
โอ๊ย สิเว้าหยังชีวิตข้อย
มันเป็นจังไดเออเว้าเว้าให้มึงดูให้มึงดูรายดอกรายได้มันเป็นจังไดเออเดี๋ยวเบิ่งกันนั่น
อ้าว รายได้เฮ็ดจั่งใดมันก็เดือนนี้มันก็ตก
รายได้ตก
อืม
อ๋อแล้วเอารายได้ไสมากินบัดนี้
ก็ลำนี่แหล้ว คันได้ลำคำคำ
อ๋อได้ลำแม่นบ่
คันบ่ได้ลำก็บ่ได้แล้ว
อ๋อ
บ่ได้ลำ
ซุมื้อนี้ยาอาชีญาติลำบ่ซั่น
ไม่ได้รำสอง
เออ ก็มี
แล้วเราแบ่งให้
วันแล้วนะย่าเนาะ
แต่งาน
ลำนำจักเทื่อว่ายาอาชี
มีแต่งานลำยา
เอาเปิดใจเปิดใจเบิ่งดูเออมีแต่งานลำแต่ยาอาชีซุมื้อซุมื้อแท้
งานลำย่า
กูมือนี่ก็กันนี่ละพาลำ
โอ้ติ
ย่าเลาพาลำ
มันกันนี่ละพาลำ
โอ้ติ
<chuckles>
มัน
นึกว่าลำผู้เดียวแล้วบ่แบ่งหมู่
เราว่าพาลำน้ำมูนี่ล่ะ
อ๋อ ว่าซั่นน่ะ
ย่าแหล้ว งานผ่านย่ามาแล้วก็
อืม
โอ
พาลำแหล้วเนาะ
้ ตินึกว่านั่นมีแต่เราลำผู้เดียวลำผู้เดียว
ก็ได้งานลำ
เอามือลงดอกมือบวมๆแล้วให้เขาเจ้าเบิ่งหลายเลยอยากโชว์เลย
โอ้ก็อยากอยากโชว์อยากโชว์เนาะก็อยากคำข้างเนาะ
อืม โอ้ซุมื้อนี้แบบ
อะฮะ
มีอยู่มีกินก็ญ้อนลำนี่แหละติ
เออ ก็ญ้อนลำนี่ล่ะ
โอ้แม่บ่โทรมายืมเงินตัว
ลางเทื่อ
ลางเทื่อ อันนี้รู้สึกได้ล่ะตั้งแต่แม่ไปนี่
รู้สึกว่าเลาปะเลาถิ้มอะไรบ่รู้
รับรับ รับรับปลาเราถิ่มบ่
เออ เลาปะเลาถิ้
เราว่าเรา
อันนี้ยังบ่ทันได้รู้ตัวอยู่ติปุ
มแล้วล่ะบ่รู้ ก็ว่าสิรู้แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือทำใจรับบ่ได้หั้นนะ
เออ
เออก็เลยบ่ทะบ่เว้า
โอ้
เออ ก็เลยบ่เว้า
เออ
ก็เลยบ่เว้า
โอ้เลามาปะมาถิ้ม ตอนแรกหั้นในความตั้งใจข้อยหั้นว่า
เออ
สิเอาลูกได้มาถิ้มไว้ให้เลา
เออ
อืม
บัดนี้ข้อยละว่าข้อยสิหนีไป
เออพลาดเลยข้อย
อืม
บัดนี้กลับกลายเป็นเลาละหนีข้อย ตอนแรกหั้นว่าฮอดสิหนีลูกหนีผัวพู้นใด
เออ
ความคิดนะ
เออ
บัดที่ไหนได้
เออ เออ
ได้ทั้งลูกได้ทั้งผัวบัดนี้
เออ
แม่หนีไปซ้ำบัดนี้
อ่อนใจเนาะ
เออ
โอ้ ชีวิตเนาะว่ะ
ทีนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
โอ้ชีวิตนี่นะ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้
นี่ล่ะ มันมันมันจะได้เป็นครอบครัว
ขนาดคักนะ
มันจะได้เป็นครอบครัวอืม
อ๋อมันสิได้เป็นครอบครัว
ครอบครัวบ่แตกแยกนั่นล่ะ ก็บ่มีหยังส่ำนี้
มันเป็นจั่งใดระหว่างไปเอาเอาเอาความสบายเด้อเอาบ่ได้ว่าเอารายได้
ความสบาย
อากาศร้อนมากข้างในนะคะครู เหงื่อร้อน อ๋อดูนะคะลุงช่าง อ่า
ว่างมันแต่โต๊ะ โต๊ะตึงแล้ว อืม ก็ยังว่างอยู่มันเขาเขาแดงก็
บรรยากาศนะคะวันนี้นะคะจี โอ้นี่นะคะ ก็ลุงพันธุ์ได้ตัดหญ้าโอ้เป็นบรรยากาศ ที่สวยงามนะคะจี ไป เราจะไปอยู่ที่ โดมกันนะคะไปลง อยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศฝนจะตกอีกแล้วนะคะไอตีนครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้โห มาแล้วนะครับมารวดรวดรวดเลย มืดตื้อมาเลยนะคะไอซี ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้นะคะ ว่า มันคืออะไรตรงนี้ โอ้โหนี่นะคะป้าที่บ้านก็ วันนั้นเดินผ่านตรงนี้ก็เห็น คล้ายๆโอ้โหมีเห็ดนะคะตี นี่ดอกไม้สวยๆ จากลานองค์ปู่นะตี นี่นะ โอ้ย นี่นะคะ ก็ เป็น ต้นไม้ที่สวยงามนะคะอยู่ที่หน้าลานองค์ปู่ ดอกไม้สวยๆ อ่ะสิ บรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่า สดชื่น ปีนี้ ป้าที่บ้านไม่ได้เก็บ เห็ดโคนเลยนะคะตีไม่มีเห็ดโคนในสวนหย่อมเลย ฮะ อยากได้เห็ดโคนกินสัก หม้อหนึ่งเหมือนกันเนาะ ปีที่แล้วอู้เก็บเห็ดกันเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด ปีนี้ไม่มีเห็ดจะเก็บนะคะสิ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝนฟ้าจะตกอีกแล้วอย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆมนโอมโฮมซับนะคะจะเป็นน้องเอ่อ น้องใหม่นะคะ นี่นะคะน้องใหม่ก็คืออ่าคอลลาเจนพลัสนะคะ ก็ชงแล้วก็จะเป็นสีแอปเปิลนะคะสิ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ